สบายดีพี่น้องอาจสิได้ยินเสียงลมในเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าขับรถเนาะพี่น้องวันนี้เอาเข้าเมืองพี่น้อง วันนี้เอาสิไป หาบ่าวไก่เนาะหรือว่าไอ้ไก่เนาะพี่น้องสิไปให้ไอ้ไก่ส่งพินให้เพิ่นขึ้นมาหาเพิ่นเนาะเพราะว่าเฮ็ดบ่เป็นเนาะมีแต่อ้ายเพิ่นเฮ็ดให้เนาะพี่น้อง เอามาก็พอบัดนี้ แต่ว่าพอขับรถ
พี่น้อง
สบายดีบ่ได้เพิ่นว่า ขับรถอยู่พี่น้อง สิไป
เบิ่งมาส้มถนนหนทางพี่น้อง ทางเป็นไร
ลมแห้งอีหลีหนาวหนาวพี่น้องหัวลมออกแล้วเดือนสิบเอ็ดแล้วพี่น้องเอ้ย หัวลมออก ช่วงนี้ก็สิเห็นลาออกคลิปแน่เด้อพี่น้องเพราะว่าลาก็ไข้แน่อะไรก็ไปใช้ได้แน่แล้วพี่น้อง ก็สิได้ ถ่ายคงถ่ายคลิปให้พอแน่พี่น้องไปนำ อาจสิเห็นแน่เนาะพี่น้องส่วนนั้นก็บ่ค่อยเห็นเพราะว่าเอาลูกพี่น้องเอ้ยยังไปใส่บ่ได้
เพื่อน หน่อย
เอาไปพอกันอยู่พูนเลยเนาะพี่น้องตลาดเลยเนาะ <laughs> ฮอดปั๊มพี่น้อง จอดเติมน้ำมันก่อนยันบ่ฮอดไอ้ไก่ยันเข็นรถ <laughs> ยันจุ้งรถไป
แต่น้ำมันเบิด
ยันน้ำมันเบิด กลับมาหาเราพี่น้อง ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ไปแล้วพี่น้องไปแล้วแล้วพี่น้องไปกันต่อเลยว้า ตัวเสียงรถใหญ่ตกใจเลยพี่น้อง เอ้ย
เอองามด้วยนะ
เถื่อนพี่น้อง
งามบ่
คือสิบ่มีดอกวาสนาน่ะ
แต่ดังนี่ก็ก็บ้านงามตอนเนาะ
อืมงาม
ตลาดสีแดงได้
มาหอดแล้วพี่น้องกำลังจอดรถพี่น้อง ก็ไปหาไก่เลยบัด
ฮอดปากซองนะพี่น้องไปไปเข้าไปหามึงเบาไก่ก่อน เราก็จะใช้ของ
หืม
เราใช้กันเหรอ
หลายก็บ่ได้มาสองเดือนแล้วพี่น้องเอ้ยแต่แต่คลอดลูก
ตรงนี้เราไม่มาขายเนาะ นี่บอก
อันใด
นี่เจ้าขายยังวะ
ร้านแมวอยู่ทางใดอะ
ร้านเฮ็ด
ปู่ฉันพอไป จักแล้ว บ่จัก นี่บ่ร้านขายสมุนไพร นี่บ่ เพาะ นี่บ่จักนี่
ออกมาทางนั้นบ่เออเออ แต่ปลาดีนะต้มกับปลาดี
นี่บ่ร้านนี่บ่จักบ่แม่น แม่นบ่
มีแม่แม่นเพิ่นไทย มีทุกรูปแบบ เนี่ยเอาเอาแบบไหน เดี๋ยวไปนั่งเออ
พี่น้อง เปิ้นหวานกัน
เป็นมาซื้อ ของให้ลูกสาวเพิ่นเนาะพี่น้อง แนวกันเพิ่นว่า อากาศ หนาวๆพี่น้องมื้อนี้ เย็นๆแบบใด มีแดดน่ะเย็นเนาะพี่น้อง
ซอยเนี่ยนะ
คันว่ามันมันมันสิมีแว่นเนาะพี่น้องแว่นขยายมีบ่
ไปแล้วพี่น้อง
ไป
พูนร้านแว่นอยู่พุ่น
เอ้า เอง
ให้พ่อเพิ่นพาไปเลยพี่น้อง
ไป
ไปกันเลย
ตอนนี้วะ
นี่
ตัวละนี่ละอันนี้แหละ
เออทางนี้
ผมว่าลืมไปเลย
<laughs> มันซับซ้อนเลยแม่เอ้ย
ตอบมัน ตอบลืม
เสือมีตรงงาม นี่ร้านนี่คือว่า นี่นะนี่ พี่เอื้อน
บายสบาย สบายดีพี่น้อง
อ่าก็ออกมาได้
โอ้ ลูกไผเอาให้ซะ
ฮะอีแม่
อ๋อ
ฮอดแล้วพี่น้อง นึกว่าลี่นอนอีกว่าสิปลุก
หอยมาเอาเงินบ่เดี๋ยวนี้
เออ
มาให้ไอ้ไก่ไปส่งพินให้พี่น้อง
กำลังเงินหัวไก่ <laughs>
เขาอีหนังละ
ว่าออกลูกแล้วแล้วหุ่นดีเด้อ ตัวเองน่ะบ่ได้สู่เมื่อยากหลาย
อืม
หุ่นดี
ว่าเนาะ มันด้วย ถ้ากับชิงหมัดเข่าให้สุดท้ายก็ พอมื้อนี้เบิดมื้อแล้วเรา
อืม
ได้ข่าวลายอยู่บ่
โอ้ลูกปีนี้ได้เข้าหน้าทงนี่ได้ห้าสิบกว่าสอบ
เอาคือว่าน้ำก็บ่ได้ท่วมว่ะ
ทงนี่ได้ห้าสิบกว่าสอบ
อืม
บินหนีบ่เขา
<laughs> อีพ่อบอกว่าเขาบินหนี
เขางาม
กินบ่เบิดดอก
ฮะ
มัน เบิด
นั่นเด้ยืมกิน
ยืมเขามาอีกเศร้าโสพู
ยืมกินกับข้าวสอบ
ปีนี้นะ
อืม
ส่งเขาเศร้าโส
มันสิเหลือบ่หลายมันค่าพุยเด้บาทนางไป
ขายขาพุ้ยให้ขาพุ้ยเขาอีก
อืม
อีกทุกนี่เด้นี่นะปีนี้
เนาะ
หากยังสิเหลืออยู่หากสิพอได้กินอยู่ปีนี้
อืม
หนาวอยู่อยู่บ้านเฮา
โอ้ยใส่กับกับ
บ่
อาบน้ำแทบสิบ่ได้
เอาอยู่พี่คือ
ยังก็หนาวแล้ว
เออ
ธรรมดาว่ะ
ฮะ
ยังก็หนาวอยู่บ้านเฮา
บอกคือธรรมดา ล้มได้อยู่ปุ่นน่ะ
ลมเลยเด้
เอาอยู่นี่ยังมีตึกมีหยังเนาะมีบ่น่ะ
แม่นอยู่นี่บ่มีลมนี่น่ะ
เออบ่มีลม
มันก็ตาจะบ่จะเห็นหุ่งมาน่ะมันก็ขี้ฝุ่นนึงยังเนาะบ่รู้คนบ่คนตาบ่เห็นหุ่งได้นะ
อืม
เออ
รถรถก็คือรถ
โอ้ย คุ้มบัดลง
<laughs> อุ้ย
บัด
เสียงดังบ่รับบ่รับเรียนบ่มันมีรถกูนะ
คุ้มน่ะอยู่พี่อ้าย ผัดลงคุ้มบัดทางผัดอยู่พี่บัดบ่ลง
เออ มันอยู่พี่น่ะบ่หนาวปานใด
อืมธรรมดา
อยู่บ้านเฮามันหนาวอยู่แล้ว
ให้พี่น้องงามแต่ได้เกือบก็ได้ หลักเมื่อสักครู่ดอกบ่ได้ซื้อ
หลักรถ
<laughs> หลักโลดว่าซั่นไอ้ไก่ว่าหลักโลดว่าซั่นอืม
วัยรุ่นเนาะเบอร์ใดนี่เนาะ
ไว้รุ่นผู้เฒ่าใส่ได้
แต่ได้เบิด
เออ เจ้าสิมาเตะบานบ่
อุ้ยงามเลย
โอ้บ่ไหวแล้ว
บ่ไหวแล้วแล่นบ่ไหวแล้ว
บ่ไหวว่าซั่น
บ่ไหวแล้วกู
เออ
เฮา เฮายังพอได้อยู่เฮา
เสือก็งามนะพี่น้อง
มันมีคนให้ไปถ่ายนะคนในบ่
ไป
ถูกเลย โอ้ถูกนี่แล้วเขาอยู่เที่ยงหน้าซ้ำ ถือเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเฮือนกับกับผัวอยู่ บ้านนี่แหละ
ว่าตอนนี้งามไปเลยทีเดียว
พอเฒ่าไม่เฒ่านั่นไล่หนีมา มาอยู่หน้าน้องบ่ยศ
เนาะ
ยศน้ำบ่เด้ยศป่วยป่วยอี
ให้เห็นละ
โห
จูมน่ะเออหงน่ะ
โห
เออเดี๋ยวกูทำบ่ไก่ก่อนว่ะคันเทื่อ จะมาถ่ายว่ะอาจจะมาถ่ายสิบอกเขาเตรียมไว้ในในในก่อน
เสือตัวเท่าใดเนี่ย เออ
ไว้ถ่ายแล้ว
ลงแล้วทองนะ
จะไปถ่ายเฮาคันเฮาน่ะบ่มีเวลา
เออลงไวเนาะ ไหวบ่
เอาไปถ่าย
ไหวบ่นี่
แค่ไหน
ยังมีอยู่ บ่บ่บ่มีดอก <laughs> ยังกลัว
เขาใหญ่งามเขาก็ว่ามึงมันบอกมึง
กูออกแต่โดนที่ขึ้นนี่แหละ
แต่มันเป็น
บ่ดอก
ศูนย์
ยังบ่ลงคักยังบ่ทันออกกำลังกาย
เขาก็ต้องโอนหามึงนะหยังนะเดี๋ยวกูถ่ายให้
ให้ออกกำลังกายก่อน ก็ได้อยู่ซ้ำนี่เนาะ
ถ่ายรูปแบบมึงแชร์ไปด้วย
ยังมีแต่กินมีแต่นอนกินนอน
เออ เฮาอั่นบ่มีเวลาเดี๋ยวนี้ผู้ใหญ่อั่น เงินเงินผู้ใหญ่นำเฮายังล้านปลายพู้นเลย
เออ
เฮายังทันได้ไปช่วยเหลือ
เด้นี่ซอยเรือหนองตาก็ได้
นี่พอดีเดี๋ยวผมไปถ่ายต้นหายอะไรสิกันแชร์ไปแต่มันมีท้องหม่องพวก มันบ่
อ่าเดี๋ยวนี้เราให้เฮาไปพู้นทางทางแก่งกอกพู้นเด้แต่เฮาบ่มีเวลาเฮาสิเฮาจั่งว่าหาหม้องเฮาสิถามเลาถามผู้ใหญ่เพิ่นว่า อ่าหม้องใกล้ใกล้นี่หั้นนะ
อืม ถูกแล้วนี่นะ ถูกจนแบบว่าเฮือนซ่านน่ะสร้างกันกันได้รอดแล้วบัดนี้ พอพอเฮือนแล้วแล้วไล่ลูกไผ่หนีบัด
เอ้า
อือ
อืมอยู่ไสแหละ
ในนี่ก็มีเขาฮะ
อยู่บ้านนี้
คนในบ้านข่อยนี่
โอ
คนบ้านบ่ฮะ
้
บ้านบ่อบ้านเมียนะ
เรื่องสักแปด
เขามาบอกว่านนี่บอกข่อย
เออมีมี
ข่อยก็เลยเออเออเดี๋ยวไปหาบอกไก่ก่อนเด้อว่ะจังสิ
แบบนี้บ่ตัวบ่ขาดนี่
มีหยังก็จังสิไป ถ่ายเบิ่งว่ะ
อืม
อืม
ของเราอั่น เราก็โทรไปบอกเลาแล้ว
ตัวน่ะขาดบ่ตัว
แม่ทางอเมริกาพู้นล่ะ เราบอกว่า แม่เรายังบ่มีเวลาเด้อว่ะ
เปี้ยง
ก็เลยบอกว่า
เอาไปเอียนสองเก้าอ่ะ
เออบ่เป็นหยังลูกบ่เป็นหยังแม่ไว้ใจเราอะ
อืม
เอาสองตัวพอดีเป็น
อืม
เอาที่เจ้าสะดวกเราอะ เราก็รอรอให้มันหนาวนำหั้นนะเราก็สิเอาเสื้อกันหนาวไปให้เขานะ แล้วก็เราก็เพราะว่าเราสิเอาเงินนั่น อ่า ซื้อเครื่องมันในร้านตัวเองมันจั่งบ่แพงนะ
แม่นเออเขาก็ต้องเอาซื้อของตัวเองไป
เพราะว่า เราก็ คิดราคาบ่ได้คิดราคาเต็มนะ เอาบุญนำกันว่าง่ายง่ายล่ะ
ก็ทุกทุกคนน่ะเขาก็ต้องเอาออกจากซื้อออกจากร้านตัวเองเบิด
อืม
เพราะว่าเฮามันมันก็บ่แพงหนึ่งมาก็บ่ได้มีเวลาเฮาใช้ค่าใช้จ่ายเฮาก็บ่ได้เดินไป
แม่นเราก็บ่ได้ออก
มันบ่ได้เสียค่าน้ำมันน้ำมันหั้นนะ
แม่นเราก็บ่ได้เสียเวลาไปหาเลือกเสื้อผ้าทางอื่นอีก
อืม แม่นอืม มันครบเบิดเลย ยามหนาวนี่คืออยู่
พวกข้าวสารอาหารแห้งน่ะ
ส่งอันนี้นะ
เราก็สั่งเอา
อืม
ข้าวสารเราก็เอานำอั่นน้องสาว
อืม
ซื้อดอกบ่แม่นเอาดอก
ซื้อเขาเจ้าติดกิโล
เออสิบกิโล จักโลเท่าใดลืมแล้วข้าวสารน่ะ รอบที่แล้วซื้อไปหลายโลอยู่
โอ้ แพงนะ เขาเดี๋ยวนี้ก็สองโลสองโลโล
โดนแล้วเลาเราฝากมา
สองพันหกบ่เนี่ยข้าวเปลือกเดี๋ยวนี้
ก็
แต่ว่าข้าวหอมแบบแบบกูเอามาเอาเอาเอามาดำน่ะแพงแล้วน่ะ ก็โลสิบบาทพุ่นแหละข้าวขาวหอม มัดก็ยังหอมภายในหนึ่งเลยเขานะ
เออ
เอามาไทยก็เอามา ปีนี้แหละเอามา เอาไปนี่หาหมามันน้อยๆยาวๆเหียดได้หมามันบ่ได้ใหญ่เด้
อืม
อืมมันมันมันสิเบากว่าเขา เขาธรรมดา
อืม
อืมหมามันน้อยยาวมาเขาหนึ่งในกรุงเทพนะคนไทยเขาชอบหนึ่งขายนะ
เอาล่ะพี่น้องคลิปนี้ก็สิลากันไปแล้วพี่น้อง แสงไอ้ไก่เฮ็ดโทรศัพท์ให้เลยพี่น้องวันนี้
ฝากไลก์ฝากแชร์เด้อพี่น้องเด้อ
ฝากติดตามหน่อยเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพี่น้อง
ขอบคุณล่วงหน้าเนาะขอบคุณแหละท่านผู้ชมทุกหม้องทุกบ่อนเนาะ
อืม สิได้พา